สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งดอกไม้ยายแก้วคุณมาน่ะคาเฟ่เนาะ
หมุนเอง
นี่เนาะ เอามาประดับหน้าคาเฟ่เนาะของยายแก้วเจ๊แก้วยกมา ตัวนั้นเหี่ยวเพราะว่าไม่ได้รดน้ำเนาะ นี่เนาะ เอามาประดับหน้าคาเฟ่ นี่คือทางเข้าไป ยิงปืนเนาะจ้ะ
สนามยิงปืน
จ้าเข้าไปทางสนามยิงปืน
สนามยิงปืน
อาโซนนี้ก็ยายแก้วก็เอามาประดับคือกัน
เป็นดอกแก้วนะดอกแก้ว
เขาเอื้นดอกแก้วบ่อัน
อืมแม่น
นี้พี่น้อง
ดอกแก้วสวยๆ สนามหญ้า ป้ายคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสาน
แม่นเป็นดอกไม้หน้าหน้าป้ายเนาะ ป้ายผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้อจ้าเด้อ
มื้อนี้มัด รีวิวป้ายอย่างเดียวมื้อนี้
<laughs> ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มานะค่ะเนาะบ่บ่เป็นหยัง มาถ่ายคลิปก็ได้ ถ่ายคลิปบ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องถ่ายฟรี
ถ่ายภาพถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ได้
จ้า เอาไปเหยียบไป ถ่ายฟรีเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย นี่ก็คือดอก นะคะ
บานชื่น
บานซื่นยายแก้วเอาในมาหวานเนาะ
ป้ายคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสาน
มาถ่ายเซลฟี่ได้เนาะ
ว่าขึ้นไปทางคุณก็สวย
แม่น ก็มาเซลฟี่โลดเพิ่นเพิ่นบ่อันเก็บเงินดอกพี่น้องมาโลด
ถ่ายรูปได้
พูดทั้งหนึ่งยายแก้วไปยายทั้งหนึ่งรี่ไว้ทางใต้เนาะไปเบิ่ง เนี่ยยายแก้วเอามารี่ไว้ใต้ห้องไม้นี่พี่น้อง เนี่ยเห็นปะ ทางใต้งับลง <laughs> เนี่ยเห็นปะเนี่ย ยายแก้วเอามารีไว้นี่ พูนยาวไปพูนพี่น้องยาวไปใต้
มีมาให้นั่งพักผ่อนความอ้าวนั่งโซ่นั่งโซ่ยายแก้ว
มีมาให้นั่ง ยายแก้วก็สิมานั่งทางใต้ก็สิเป็นดงดอกไม้เนาะเพราะว่ายายแก้วเป็นคนชอบดอกไม้เนาะ
นั่งพักผ่อนได้กาแฟแซ่บๆมานั่งกินอยู่นี่ก็ได้นี่มักมุมนี่
จ้ะ บ่มีแต่กาแฟจะมีหลายอย่างเนาะ
กาแฟชาเขียวชาไทยชาญี่ปุ่น
<laughs>
บ่มีแต่ชาพม่า นั่งพักผ่อนชิวๆแล้วมีโต๊ะให้นั่ง
นั่งพักผ่อน มองนั่งหลาย
อายายแก้วพายางทั่วบ่นะ
อังมาทางนี้ก็โซน โต๊ะนั่งคือกันเนาะ
โต๊ะนั่งหรือจัดเป็นห้องประชุมเล็กๆก็ได้ไผมีเรื่องเล่ามีหยังสิมาคุยกันมาเป็นหมู่เป็นคณะ
จ้า
เราก็มีห้องประชุมเล็กๆให้เนี่ย
นี่
นั่งเลยหรือจะมีกับข้าวกับน้ำมากินก็ได้เนาะ
จ้าก็ห่อมาเนาะ <laughs> ว่า
ห่อมาได้หรอ
อยู่นี่บ่บ่มี
<laughs> มาคือต่อทั้งหนาได้ท้องแห้งเนี่ยห่อมา
ทางนี้บ่มีอาหารขายเนาะ
มีสถานที่ให้
จ้า
เขาห่อมาเอง <laughs>
จ้า เนาะ
อ่าใครอยากมาซุ่มกันซุ่มเซลคุยกันเรื่องการเรื่องงาน
จ้ะ
อ่ามีให้เนาะหรือจะได้เครื่องเสียงกระจัดให้ได้ มีพัดลม
จ้ะมีมีอันพัดลมมีแอร์
มีเครื่องเสียง หรือจะเป็นห้อง
ทางนู้นก็เป็น
หรือจะเป็นห้องแอร์ด้านในให้ยายแก้ว
แล้วสิพาไปเบิ่งหน้าคาเฟ่
พาทัวร์ด้วยแต่ทางในบ่ทันได้เปิดเนาะ
โอ้ยหมาอันสะขยะที่ได้มาเก็บ
นี่คือเป็นด้านหน้า
นี่คือโซนโซนด้านหน้าทางในเนาะ
ด้านหน้าของคาเฟ่
ก็ ก็ร่มรื่นเนาะ
อืมแล้วได้แล้วมานั่งกินที่นี่ก็ได้นี่
ร่มรื่นดี นั่งนี่ก็ได้พี่น้องนั่งนั่งนี่ก็เบิ่งป่าเนาะ
อ่า
นี่ก็นั่งชมวิวทิวทัศน์เบิ่งป่าอู้น้ำตก ก็สิมีน้ำตกเนาะ พาผู้สาวมาเด้อผู้ใดมีแฟนก็ได้แฟนก็มาเอาพี่
มาหาเอานาก็ได้ดอกผู้สาว
มาเอายายแก้วก็ได้
ผู้บ่าวก็มาเอาพญาไลก็ได้ดอก
เอายายแก้วก็ได้
ก็มากอ่ะถ้าเป็นฝรั่งมากเขาเจ้าจะมักมานั่งจังซี่
จ้าเพราะว่ามันมีป่าเนาะ
รับ รับกาแฟจากข้างในแล้วก็มานั่งกินซิวๆคุยกันอยู่นี่
จ้า จ้า
เบิ่งปูเบิ่งปลาไป
จ้าด้านในก็
หรือโซนนั่นมาเนี่ย
บ่ได้บ่ได้เอากุญแจมาเปิดเนาะ ด้านใน
โซนนี้ก็นั่งได้คือกันเนี่ย
โซนนี้ก็นั่งได้มีหลายโซนพี่น้อง
โซน มีหลายโซน เอาไปจะไล่ปนังดอกเสือปนุงโป้ โซนนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยนั่งคุยกัน
ด้านในจัดใหม่ให้งามพี่น้องยายแก้วบ่ได้เอากุญแจมาเนาะ
อืม อืม
บ่ได้เอากุญแจมา
อ๋อมันบ่เห็นเนาะด้านใน
เดี๋ยวเมื่อใหม่ยายแก้วสิเข้าไปถ่ายคลิปให้เบิ่งดอก มื้อนี้
อืม
เบิ่งทางนอกซะก่อนเนาะว่ามันน่าอยู่บ่
แอคชั่นอยู่กับรถ
จ้ะ
เอ ที วี เขาด้วยยายแก้วพาลูกค้าขี่
ก็มี ก็
ซิ่งอย่างเดียว หมู่บ้านเด็กน้อยมักขนาดขี่วันเลย
จ้ะ นี่ก็มีรถให้เช่าเนาะมีรถให้เช่าขี่เนาะ
ไอ้แก้วลองขึ้นนั่งดูคือวะ
แต่ยายแก้วครับบ่เป็นดอกยายแก้วย่าน
อืม มีมอเตอร์ไซค์สี่ล้อหลายคัน
นี่นี่ก็มีรถให้เช่าขี่ เที่ยวพูนล่ะพี่น้องสนามหญ้าเฮาพุ่นล่ะ
คุณขี่ส้มวิว
จ้ะ
สนามของเฮาหรือจะส้มรอบฟาร์มก็ได้
จ้ะส้มรอบฟาร์มก็ได้
รถใหม่ๆพี่น้องสตาร์ทติดบึ้มเลยบ่มีปัญหา
มี มีหาคันอยู่เนาะ
ว่ากันเป็นชั่วโมงว่ากันเป็นหน้าที่ว่ากันเป็นหยังก็ว่าไปราคาย่อมเยาถูกสุด อยู่ในพรเจริญนะครับ
มีหาคันแต่ว่าซุ่มนั่นเอาไว้ทาน
สำหรับ ใช้งานในฟาร์มมีสองคันนี่ไว้ใช้บริการ
ใช้งานในฟาร์ม อันนี้คือใช้ไว้บริการต่างหากพี่น้อง
อืมสีใหม่ๆเนี่ยวะ เป็น เอ ที วี รถมอไซค์สี่ล้อ
จักนาทีแล้ว
อ่ะ
ว่าอวยแล้วบ่
อืม
อ่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย